พี่น้องครับผมมื้อนี้ที่ทำการก่อไฟ แกงหนังวัวใส่ขี้เหล็กครับผม ครับก่อไฟกันพี่น้องเลย นะครับก่อไฟเรียบร้อยสิทำการไปเอาขี้เหล็กมาล่างมาต้มกันพี่น้องไปเลยครับผมตามดูกันครับพี่น้องครับผมนิยมบ้านทุ่งมื้อนี้สิพามาแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวครับผมมาครับกินกันเด้อพี่น้องครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับ หลังจากที่ก่อไฟเรียบร้อยพี่น้องเขาสิต้มปั้นน้ำมันออกกันเด้อครับมันสิขมหลายครับ ผมไปเก็บมาแล้วจากหลังบ้านครับผม บ่ได้ให้เบิ่งครับมันยากครับแต่ว่านี่ผมสิต้ม แล้วปั้นเอาน้ำมันออกพี่น้องเอาปั้นเอาน้ำมันออกจากหน่อยแล้วเราค่อยเอามาแกงครับ ใส่หนังงัวครับมื้อนี้ครับนี่แหละครับพี่น้อง ครับให้มันเดือดดีๆแล้วเราก็ปั้นน้ำมันออกครับผม ติดตามด้วยครับพี่น้อง ตามชมตอนต่อไปครับพี่น้องครับหลังจากที่ต้มเดือดประมาณนี้แล้วก็สุกแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเอามาหักไว้จากหน่อยหนึงให้มันเย็นแล้วเราก็ไปปั้นน้ำออกพี่น้องนี่นะครับผมเดี๋ยวจะไปปั้นน้ำออกครับ รอติดตามเบิ้งพี่น้องครับผมพี่น้องครับขาดไม่ได้ครับผมหนังงัวครับไปซื้อมา50 บาทได้บอกหลายครับขอต้มให้แล้วพี่น้องเขาก็สิมาทำการ หั่นบ่ต้องชิ้นใหญ่หลายนะโอ้ยหลุนพี่น้องเดี๋ยวไปล้างครับผม เขาหั่นไปหั่นบ่ต้องใหญ่หลายครับ เอากินพอดีให้มักไงก็เอาใหญ่ได้พี่น้องได้ครับผม หนังงัวโอ้สุดยอดเลยแกงวันนี้แกงลาวครับผมบ่ได้แกงไทยด้วยครับพี่น้องนี่ครับหั่นเดี๋ยวผมสิหั่นให้เสร็จ ใส่จูๆไปเลยครับผม หนังงัวครับ ใส่แบบหลายๆเลยพี่น้องครับผมนี่รอติดตามมากินน้ำกันพี่น้องครับหนังวัวเดี๋ยวผมสิเตรียม นี่ต้นผักหอม อันนี้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผมเดี๋ยวผมสิเตรียมเครื่องกันครับเดี๋ยวผมหั่นเสร็จเดี๋ยวค่อยมาทำกันแกงครับผม พี่น้องครับผมสิมาทำการตำพริกเด้อครับ พริกกระเทียม หัวหอมแดงครับผม อันนั้นต้มอยู่ครับต้มออกจากสองน้ำพี่น้องมันสิขมครับผมเราต้องต้มออก หลายๆเติบเด้อครับขี้เหล็กครับผม ฉะนั้นขมแท้พี่น้อง ทำการตำพริกครับ ตะไคร้ผมสิบ่ตำครับพี่น้องครับผมเพราะว่าคันตำแล้วมันสิขิวหลายนะเพราะว่าผมสิทุบเอาครับ กับข่านี่ ข่าผมก็สิ ตัดใส่เลยครับนี่แต่ว่านี่สิตำอยู่ ตำบ่ต้องละเอียดหลายครับพี่น้องมัน พอแตกๆพอแตกๆพอเด้อครับผมเครื่องเทศ พริกกระเทียม พอแตกๆพอครับ หัวหอมแดงเนี่ยหัวหั่นใส่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวตำ เครื่องเรียบร้อยเราก็สิทำการ ล้างน้ำของที่เราต้มขี้เหล็กอะครับผักขี้เหล็กอะ มันสิขมครับพี่น้องค่ะเขาพอล้างออกมันสิขมมากเลยผมจะต้มออกสองน้ำแล้ว โอเคเด้อพี่น้องเด้อครับ เราติดตามชมครับผมครับผมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ผักชีลาวกับต้นหอมครับผม ผักชีลาวต้นหอมอันนี้เครื่องผมตำมาเรียบร้อยครับบ่ต้องผมสิบ่ตำแหลกหลายครับผมตำพอประมาณผมได้เคี่ยวกินน้ำหัวหอมกระเทียม ตะไคร้ผมทุบเอาครับแล้วก็ต้นหอมนะ หัวหอมนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับเนี่ย หนังครับผมโอ้สุดยอดเลยครับภาพยนตร์วัวครับวันนี้ครับแสดงภาพยนตร์วัวเด้อพี่น้องเด้อไปเดี๋ยวอีกหน่อยผมกำลัง ครับผมนี่ กำลังต้มเดี๋ยวให้มันเดือดกันครับเดือดแล้วเราต้องเอามาเอาพริกที่เขาตำเนี่ยมาลงครับผม รอให้เดือดสักครู่ครับผมพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมจะมาทำการ ใส่เครื่องจักหน่อยเดือดบุ๊บๆเลยพี่น้องเลย ครับเนี่ยต้มเดือดเดือดเลยแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์วัว ใส่เกลือจักหน่อยเด้ออย่าใส่หลายพี่น้องใส่เกลือหน่อยครับผม เพราะว่าผมตำใส่กับเครื่องไปแล้วเครื่องพริกอะครับ นี่ เลยครับได้แล้วพี่น้องครับผม เครื่องพริกเครื่องที่เขาจะใส่เลยครับผม ครับผมจัดไปจวดจวดพี่น้องครับผมนี่เรียบร้อยมาเนี่ย ครับ นี่ เอาทิ้งไว้สักครู่ครับค่อยมาปรุงครับให้เครื่องพริก หัวหอมอย่างที่เขาตำมาเครื่องเทศนะครับให้มันสุกจากหน่อยกันพี่น้องเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนเด้อครับผมเดี๋ยวค่อยมาปรุงใหม่ ครับผมพี่น้องครับผม หลังจากที่ว่า พริกพวกหัวหอมอย่างเขาสุกแล้วเพราะว่า แกงขี้เหล็กนี่ต้มนานเท่าใดยิ่งดีครับขี้เหล็กเขาไม่ได้เปื่อยพี่น้องต้มนานเท่าใดยิ่งดีครับนี่เดี๋ยวผมจะใส่ภาพยนตร์ วัวเข้าไปก่อนเด้อพี่น้องอึ๊บจวดเลยครับนี่เขาเดี๋ยวผมจะทำการต้มนานเท่าใดยิ่งดีพี่น้องมันสิเปื่อยมันสิแซ่บนะครับเพราะว่าถ้าเราต้มบ่นานมันสิบ่แซ่บครับพวกเป็นหนังภาพยนตร์วัวเนี่ย ภาพยนตร์วัว ผมสิต้มหนังมันไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาทำการเอาน้ำปลาร้าเอาผงชูรสยังใส่ครับอีกสักครู่ ครับแล้วค่อยมาใส่มาปรุงใหม่ครับให้มันแบบเคี่ยวมันจักหน่อยนะพี่น้องนะเดี๋ยวค่อยมาปรุงครับผมพี่น้องครับผมเป็นอันว่าเสร็จพิธีแล้ววันนี้ผมคิด ครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ ใส่ไปเลยจวดจวด บ่ใส่แต่ใส่ข้าวเหนียวแล้วครับพี่น้อง ขาดไปปลาร้าครับผมพี่น้อง ผมสูตรเด็ด อันนี้แกงลาวเด้อครับบ่ได้ใส่กะทิครับพี่น้องแกงลาวครับ ภาพยนตร์วัวใส่ปลา ใส่หลายนัวหลายครับปลาร้าครับผมตัดไปผมใส่หลายๆรสนัว แกงลาว อ้าว ขาดอะไรอย่างหนึ่งน้ำปลาจักหน่อยพี่น้องจวดลงไป ว้าว นี่แหละ บ่ต้องซิมครับเดี๋ยวผมสิต้มไปจักหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวปิดฝาต้มไปจักหน่อยครับให้มันเปื่อยพอได้หิ้งดีครับผม ครับผมจวดไปรอขึ้นโต๊ะครับผม พี่น้องครับผม ผมปรุงเรียบร้อยไปแล้วครับผมใส่ปลาร้าพริกผงนัว เรียบร้อยเดือดปุ๊บๆเลยต้มนานเท่าใดหิ้งดีเด้อครับแกงขี้เหล็ก นี่แหละมีผักชีลาวบัดเนี่ยสุดท้ายเลยครับเนี่ยจะขึ้นโต๊ะได้เลยพี่น้องผักชีลาวกับหัวใบหอม ใส่เลยครับนี่แหละมันที่เป็นความหอมของ แกงปลาครับผมแกงแบบ บ้านๆ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยไปกินกันเด้อครับผมโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ภาพยนตร์วัวครับวันนี้ โอ้ยสุดยอดไป ขึ้นโต๊ะพี่น้องขึ้นโต๊ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยครับผม หลังจากที่เฮ็ดมาเป็นชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับผม แกง ภาพยนตร์วัวครับวันนี้หนังวัวอะไรพี่น้องภาพยนตร์วัวครับ ผมด้วยผมแกงลาวครับมื้อนี้ แกงลาวโอ้สุดยอดเลยพี่น้องมากินด้วยกันเด้อครับผม แกงหนังวัวหนังวัวหัวเดียวซื้อหนังวัวมา60 บาทครับผม มี แจ่ว พริกผงครับใส่หัวหอมกระเทียมหอมต้นหอม ขาดอะไรอีกอย่างหนึ่งครับผมเมนู เมื่อกี้ไปขายน้ำมาแล้ว เลยไปวานเหครับได้ปลาขาวมา2 โตได้ปลา ปลาอย่างน้อปลาบูเนาะผมเอาไปปล่อยไว้แล้วครับ ก็เลยไปวานเอาเหไปวานสระเจ้าของมาให้น้องเหมียวเหมียว วันนี้ครับผมเดี๋ยวมากินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆครับผม อันนี้เหมียวเหมียวมันมักนะครับ เลยจัดให้มันจักหน่อยนึง พริกผง ข้าวเหนียวอุ่นฮ้อนๆเลยครับพี่น้องครับ หน้าตาสิแปลกๆหน่อยนึงได้พี่น้องครับวันนี้พอดี ผมงอกครับเลยยอมมาครับวันนี้ โอ้ยฮ้อนๆเลยพี่น้องต้องผมจะลองชิม ภาพยนตร์ วัวเบิ่งก่อนเด้อครับ ยอดเลยพี่น้องเพราะว่าผมเห็ดเป็นตั้งนานต้มต้องเขาต้องต้มมันออก หลายๆรอบเด้อครับเพราะฉะนั้นมันขมครับพี่น้อง ยอด ครับ ลุกขึ้นมาลงไว้ เหมียวเหมียวครับก่อนเอากินนี่ลูก เอามากิน นี่ลงมา สุดยอดแท้พี่น้อง หนังวัว คือซุปหางวัวเลยพี่น้อง นี่กลับบ้านทุ่งก็ครับ ลงไปลูกลงมา ให้เหมียวเหมียว เดี๋ยวผมหมัก ปลาขาวนะครับ ไปบ้านเหียได้ไหมพี่น้องมากินด้วยกันครับผม โอ้ยหอน แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ แกงลาวเด้อครับบ่ได้ใส่กะทิครับผมปกติเขาแกงหนังเขาสิใส่ผักขี้เหล็กนะเขาสิใส่กะทิผมบ่ใส่ครับมื้อนี้ แซ่บครับพี่น้อง พี่น้อง ท่านใดอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศมาเด้อพี่น้องเด้อ ผักชีลาว ขี้เหล็ก ลูกเดี๋ยวผมว่า ขอจักกึบกันนะพี่น้องครับ แก้คาว ฮ้อนกะครับ วันนี้วันจันทร์ ว่าฝนสิตกบ่ทันตกเลยพี่น้องโอ้ฮ้อนสุดยอดเลยครับบ่มีลมแม้แต่แอเดียวผมอยู่ทุ่งนาครับนิยมบ้านทุ่งอะครับ นิยมบ้านทุ่ง ถ้าท่านใดเข้ามารับชมแล้วติดตามก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อกด Subscribe ให้ด้วยครับติดตามให้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ เด้อครับผม เราใจให้ช่องน้อยๆนะครับช่องเขาเด่นเขาดังเขารวยแล้วก็ยินดีกับเขา แต่เขา สุดยอด เรียกผมว่าอยู่หนังวัวอยู่มัน บ่ต่างกับซุปหางวัวเลยพี่น้องมันหนึบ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 เขาบ่อ้วนทำเด้อ เขาแกงอีสาน เนี่ยผมสิลอง ฮ้อนอยู่ครับ ผักขี้เหล็ก ครับ หมดพี่น้องแป๊บเดียวผมมานั่งอยู่ ผมมานั่งอยู่กองฟางผมครับ หมดมาพี่น้องโอ้ยมากินปลาผม โอ้ยหางหมดไม้พี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ หมดมันมากวนผมแล้วครับผมสิย้ายมองครับผมสิย้ายมองเด้อพี่น้องเด้อฝากด้วยครับผม FC ทุกท่านที่น่ารักทุกคน